สวัสดีค่ะ KK กาญจนา789 Channel ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมารับชมนะคะ บรรยากาศ ใบเตยหอมนะคะ ภายในห้าง Porto de Phuket นะคะ ห้าง Porto de Phuket แห่งนี้ที่จังหวัดภูเก็ตตั้งอยู่ที่ตำบลเชิงทะเลนะคะอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนะคะ ก็จะมีนะคะภาพวิวทิวทัศน์สวยงามเกี่ยวกับ ใบเตยหอมนะคะ แล้วก็สวนหย่อมนะคะ ที่นี่จะมีความเป็นธรรมชาตินะคะมากที่สุด ก็เพื่อนๆสามารถมองเห็นนะคะ ต้นไม้นะคะสูงใหญ่ ห้างนี้ทำการนะคะ เปิดมาแล้ว เป็นปีที่3แล้วนะคะ ปีนี้ นะก็ช่วงที่ โรคโควิดนะคะกำลังมาเข้าสู่ประเทศไทยนะคะ เมื่อ2 ปีที่ผ่านมานะคะ เพื่อนๆตอนนี้เรานะกำลัง มองนะคะ เห็นว่าเขากำลังนะคะตกแต่งประดับประดาด้วยโคมไฟสีแดง เป็นโคมไฟตรุษจีนนะคะ ปีนี้ตรุษจีนปีนี้นะคะ ปี 2565 ตรงกับวันที่ 31 นะคะ มกราคม นะ เดี๋ยวอาทิตย์นี้นะคะ เค วันพรุ่งนี้แหละ เคก็จะนะคะได้รับเงิน แล้วก็ เคก็จะไปนะคะ เขาเรียกว่าเสี่ยงโชคนะคะเพื่อนๆไปเสี่ยงโชค เพราะว่า เค จะมีโชคลาภนะคะ เป็นคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ จะได้โชคลาภนะคะ โชคลาภก้อนใหญ่ที่จะ เขาเรียกว่าจะได้ลาภลอยนะคะ เป็นรางวัลใหญ่นะคะ เดี๋ยวเคก็จะนะ เบิกบานเลย เบิกบานเลยไปให้ อาจารย์ เลยนะอาจารย์ วิษณุพงศ์นะคะ อาจารย์วิษณุพงศ์เขาก็นะเป็น ระดับอาจารย์ที่สามารถล่วงรู้นะคะ แล้วก็มองการไกลได้เขาก็สามารถมองเห็นนะคะ อนาคต นะคะ อาจารย์วิษณุพงศ์นะคะเพื่อนๆได้รู้จักกันบ้างหรือเปล่า อาจารย์วิษณุพงศ์ก็สามารถร้องเพลงนะคะ ร้องเพลงขับกล่อมนาไพเราะ ร้องเพลงเขาเรียกว่า ร้องเพลงเกี่ยวกับธรรมชาตินะเกี่ยวกับ องค์พญานาคนะคะ เกี่ยวกับลุงพลป้าแตนนะคะ อาจารย์วิษณุพงศ์ก็เป็นช่อง YouTube นะคะ มีช่อง YouTube เหมือนกันค่ะ แล้วก็อาจารย์ก็เป็นคนที่ธรรมะธรรมโมนะคะ เป็นคนที่ เดินทางนะคะ ชอบเดินทางไปทำบุญนะคะ ตามสถานที่ต่างๆ อาจารย์เขาก็นะคะ ก็จะมีลูกศิษย์ลูกหานะคะ เยอะแยะมากมาย เคก็ได้มารู้จักอาจารย์นะคะ ในการที่เคเข้ามาทำช่อง YouTube นะคะ เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่เคยรู้จักอาจารย์วิษณุพงศ์อาจารย์วิษณุพงศ์นะคะ เขียนนะคะ วิษณุพงศ์ Channel นะคะ ก็ สามารถเข้าไปนะคะ ฟังเพลงไพเราะนะคะ อาจารย์ก็นะคะร้องเพลงขับกล่อมนะคะ ดีดกีตาร์นะคะ แล้วก็อาจารย์เขาก็จะมี เขาเรียกว่าญาณนะคะมีญาณในการที่จะมองเห็นนะคะสิ่งต่างๆถึงแม้ว่าเคเคนะ เคเคไม่ได้บอกนะว่าเคเคมีอะไรอยู่ในตัวแต่อาจารย์เขาสัมผัสได้นะคะ เขารู้ว่าเขาสัมผัสได้นะคะเวลาพูดกับเรานี่เขาจะรู้หมดเขาก็สามารถมองเห็นหมดเลย นะคะ เขาก็เป็นคนดีนะคะเป็นคนดีเขาก็ช่วยเหลือเคเค นะในการทำน้ำมนต์นะคะเมื่อ อาทิตย์ที่ผ่านมาเคเคไม่สบายเคเคก็ให้อาจารย์ วิษณุพงศ์นะคะทำน้ำมนต์ให้ดื่มค่ะเพื่อนๆครั้งละ2ขวด2ขวดนะคะท่านก็นะ ทำน้ำมนต์มาให้แล้วก็สักยันต์นะให้ เขาเรียกว่าสักยันต์ลงที่น้ำมนต์นะคะแล้วเราก็นำน้ำสะอาดนะคะ2ขวดขึ้นมาดื่ม เคเคนะคะเกือบนะคะจากนะคือเป็นผู้เสี่ยงสูงนะคะเมื่อ อาทิตย์ก่อนนะคะที่ผ่านมานะคะประมาณ10วันที่ผ่านมานะคะ ได้ชื่อว่าเป็นผู้เสี่ยงสูงนะคะก็ตอนนั้น นึกอะไรไม่ออกนะคะก็นึกถึงอาจารย์วิษณุพงศ์เพราะว่าเคย เขาเรียกว่าอาจารย์วิษณุพงศ์เคยให้เคเคนะคะรับพลังจากดวงอาทิตย์นะคะตอนเช้าๆนะคะ ก็นะลูกค้าเข้ามานะเดี๋ยวเคเค ก็เลยนะคะรู้จักอาจารย์วิษณุพงศ์นะคะ ท่านก็นะคะคว่ำวอร์ดนะคะ คว่ำวอร์ดแล้วก็ รู้นะคะถึงวิธีการ ที่จะ รู้ถึงวิธีการในการที่จะนะคะ ในการที่จะติดต่อนะคะกับ โลกภายนอกหรือว่าโลกอีกโลกหนึ่งซึ่งเรานะคะ ไม่ รู้นะคะสวัสดีค่ะ Any question can ask. Any question can ask. Have a look around. <laughs> โอเคนะคะมีลูกค้าก็เข้าไปชมของนะคะให้ลูกค้าเข้าไปชมของเพื่อนๆเคเคก็นะคะยืน อยู่ตรงนี้นะคะยืนมอง ยืนชมนะคะ ยืนถ่ายนะคะวิดีโอเกี่ยวกับนะคะ ใบเตยหอมนะคะช่วงนี้เคเคไม่สบายค่ะเพื่อนๆก็ไม่สามารถที่จะออกไปนอกสถานที่นะคะถ่าย ภาพวิวทิวทัศน์นะคะได้อย่างสวยงาม เคเคก็เลยนะคะต้องมาถ่ายนะคะภาพวิว ซึ่งอยู่ภายในห้าง Porto de Phuket นะคะซึ่งเป็นสถานที่ทำงาน ของเคเคนะคะ จะเห็นว่านะคะช่วงนี้เคเคพูดจานะคะไม่ดังนะคะเพราะว่า มันจะเกี่ยวข้องกับประสาทตาแล้วก็เกี่ยวข้องกับ ประสาท แถวบริเวณใบหน้าด้วยนะพูดเสียงดังๆไม่ได้นะคะก็ ออกมาตากแดดก็ไม่ได้นะคะ ต้องยืนนะคะอยู่ในร่มนะคะ ก็ตอนนี้นะ กำลังถ่ายนะคะภาพวิวทิวทัศน์นะคะให้เพื่อนๆได้สัมผัสบรรยากาศนะคะใบเตยหอมอีกเช่นเคยตอนนี้นะตรงกับวันจันทร์นะคะตรงกับวันจันทร์ Any questions can ask.
ก็วันนี้ต้องกลับวันจันทร์ที่ 24ไหม วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 23 นะคะเป็นวันจันทร์ที่ วันนี้วันที่ 24 ตรงวันนี้วันจันทร์ที่ 24 มกราคมนะคะแล้วก็วันพรุ่งนี้นะคะเป็นวันอังคารที่ 25 นะคะมกราคม KK ก็นะคะพรุ่งนี้จะทำต้มแซ่บนะคะทำต้มแซ่บนะคะหม้อใหญ่ๆนะคะ กินที่บ้านนะคะเพื่อเขาเรียกว่า หลังจากที่ KK นะครับ เวียนศีรษะนะคะ ต้องรับประทานอาหารที่มีรสชาตินะคะ เปรี้ยวนะคะเผ็ด เปรี้ยวเผ็ดนะคะหวานนะคะแซ่บๆเพื่อที่จะนะคะคลายกังวลได้นะคะอาหารไทยนะคะมีประโยชน์คือต้มแซ่บนะคะมีประโยชน์ต่อ โรคนะคะ จะกำจัดโรคหวัดนะคะหรือว่าเชื้อไวรัสต่างๆได้นะคะต้มแซ่บนะคะเป็นอาหารหรือต้มยำนะเป็นอาหารที่อร่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้เคเคจะทำต้มแซ่บเครื่องในหมูนะ มารับประทานแล้วก็ให้เพื่อนๆรับชมนะคะใครว่างก็สามารถเข้ามารับชมได้นะคะ ขอบคุณค่ะ ก็นะคะมีลูกค้าเข้ามาในร้านตะกี้นะคะ เพื่อนๆก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ KK กาญจนา789 Channel ด้วยนะคะ วันนี้ KK ก็นะรักษาเขาเรียกว่าสถานะของช่องเอาไว้นะนานๆนะคะ KK ตอนนี้ไม่บุกนะคะ ขอพักผ่อนนะคะหลังจากที่ ไม่สบายนะคะเกี่ยวกับการวิงเวียนอาการศีรษะนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้ KK ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ